สวัสดีครับพี่น้อง
เอาเขาคือบ่ห่อเอาแบบนี้เลยบ่
งอแบบใดความหมายเจ้า
ห่อเอา พยาห่อเลย ก็ห่อบ่ให้มันถึกโตนี่แหละ
ก็จะอาบน้ำอยู่แล้วนั่นเด็กเมียนบนบินไฟเจ้าวัน
เออจ่ายไปแล้วพันเนี่ย
บ่เจ้ามาถิ่มไว้นี่เจ้าก็ถามว่าบ่เห็น เออพอมันเจ็บให้ตัดผมไว้ให้มันลกนะครับพี่น้อง
งออี
อืมเดี๋ยวจังลก
ลกบ่ได้นะถ้ามันหันมันตัดตัดสิลกนี่มันบ่ได้เด้ถ้าเห็นเลย
เอาพี่น้อง
เออ เอาไปตัดมันสั่นมันก็ลกบ่ได้เลย
มันเจ็บเด้อ เออ
มาบัดนี้
แค่เส้นแม่
เป็นเดียว
โอ้เริ่มงอกแล้วพี่น้องอายุสี่สิบกว่าแล้ว
สี่สิบ
เสียนี่หัวก็ซักจำเลยเนี่ย
อันนี้ถามแน่
เสียมันหัวก็ซักจำเลยเนี่ยเดี๋ยวซักต่อเลยซักแล้ว
เอา เอาคือเป็นอันนี้บัดนี้
ยัง
กดบ่ได้บัดนี้
เอา เออ
มันมีไฟอยู่บ่ล่ะฮะ
กระซักไปตะปุ่นเลยนะ หอยยัดสบายดีมาตัดเครื่องเดียวเด้อ มันยาวคักแล้วเนาะพี่น้องน่าเกลียดหลายเดือนแล้วได้บริษัท สองเดือนแล้วเนาะ ก็เพราะว่ามีเมียเก่งได้หลายด้านวันนี้นะพี่น้อง เลยภูมิใจถึงใครจะมองแม่ยังไงพ่อก็รักเธอนะแม่นะ เสือเจ้าก้อนเจ้าจะเป็นยังเจ้าทายออกก่อนเด้อมันปิวใส่เจ้าเหือนเลย
ไม่ต้องรักกันหรอก
ว่าเจ้าจากไป มาล่าพ่อ มาล่ากับฮักเลี้ยวมาเนาะ ตัดรุ่นมันเลยเนี่ยมั้งเนี่ย แต่มันขึ้นใหม่ เอาขี้โรงเรียนไปข่อยได้ไหม
ปัญญาอ่อนไปนะมึงอย่าปัญญาอ่อนหลายกูขอร้องละเออ
บอกตัดผมหล่นขี้โรงเรียนข่อยปัญญาอ่อน ระวังตุ่มแผลพอ เท่ามาแล้วก็เป็นอันทีละตอดต๊อดต๊อดตะเล็บ เป็นเนื้องอกตุ้มน้อยๆแน่ๆ มันไปถือเนี่ยโอ้เจ็บแต่เด้เลย บานนี้น้อยๆเป็นแผลเป็นเลย
เอาพี่น้อง ผัวเมียก็ตัดให้กันไปจั่งซี้ล่ะ อืม ผัวเพิ่นก็นั่งเฮ็ดคอตันอยู่ นี่บ่ พอเขาว่าอ้วนจนคอตันเนาะ มาเบิ่งเจ้าของทางหลังนี่เนาะพี่น้อง อ้วนคอตันจื่อลืออยู่ อันนั้นก็ตั้งใจตัดแต่เดะ ขะมักเขม้น ด่าข้อยไปพร้อมซั่วสิแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> เทิงป้อยเทิงด่าตัดให้ข้อยก็ดาย นี่ล่ะเหตุผลที่ข้อย อั่น เรียกผู้หญิงคนนี้พี่น้อง เป็นหมดทุกอย่าง ข้อยบอกคันให้ขาดคำอยู่ว่า อั่น มนต์เอ้ย เจ้าอย่า อั่น อั่น ตัดไปถูก อั่น แผลเป็นข้อยเด้อ ซุมข้อยเป็นขี้กะต๊อกกะแต๊ด อั่น เฒ่ามาแล้ว มันเป็น เป็น เป็นแบบว่าเป็นเนื้องอกน้อยน้อยแน่ๆเป็นตุ่ม หรือว่าคนบ้านเราเอิ้นขี้กะต๊อดแฮดน่ะนะพี่น้อง เว้ากันให้ขาดคำ จัดใส่ข้อยเลือดออกเลยพี่น้องเอ้ย ก็ไคอยู่เพิ่นก็ตัดผมเป็นเนาะ เพิ่นก็เคยไปอยู่ร้านเสริมสวยมาเพิ่นก็เลยตัดเป็น สมัยแต่เพิ่นทันได้คบกับบ่าวเพชรน่ะ เพิ่นเว้าให้ข้อยฟังว่าเพิ่นไปอยู่ร้านเสริมสวย มันก็มี อั่น การตัดผมนำบ่เพิ่นจั่งตัดเป็นเนาะ บัดนี้เพิ่นเว้าให้ข้อยฟังว่าเพิ่นตัดผมเป็น ข้อยไปย่างห้างโรบินสันข้อยเลยไปเห็นพอดีอันนี้ก็ดาย ที่ตัดผมว่าซั้น แนวตัดผมเนาะ เครื่องตัดผมบ่ มนต์น่ะเจ้าว่าเจ้าตัดผมเป็นก็ซื้อให้ข้อยแหน่ เจ้าตัดให้ข้อย เครื่องที่สองเดะนี่ร้าง เครื่องแรกนี่เอาไปลาวตัดหลายหัวหลายมันร้าง <laughs> มันแบตเสื่อม อันนี้ก็ตัดอันที่สองเดะนี่ มื้อนี้หวยออกอีกเดะมื้อนี้เนาะพี่น้อง ผู้ใดดวงดี
เด้ออกทะเบียนให้ได้หาหนึ่ง
ออกแล้วบ่
ออกก็ได้หาหนึ่งอันนี้
อ๋อ
ทะเบียนรถเก๋งนี่ล่ะ เวลากูซื้องวดก่อนบ่ออก
อืม
ศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้ากูซื้องวดก่อนก็บ่ออกมาออกงวดนี้
อืม สาวมนต์ว่าออกแล้วว่าซั้นห้าหนึ่ง ตอนข้อยอัดเสียงอยู่นี่ก็มันสี่โมงแลงเดะ
งวดก่อนอัดสเต็มเหนียวเลยศูนย์เก้าเก้าศูนย์
อืม
เสือกออกมานี่ ออกลักสองอะไรเนาะ
ซื้อลอตเตอรี่หมดเงินจักบาทนะยายบัดนี้
โอ้ยเบิดสองใบหนึ่งงวดนี่บ่เบิดหลาย
อ้าว อั่น หกแปดอิหยัง อั่น เลขปีใหม่บ่ได้ออกเลยติ
มันบ่ออกดอกอันซื่อๆ
อั้นซื่อซื่อ ออกมันออกห้าหนึ่ง อืม เอาผู้ใดดวงดีก็เว้าให้กันฟังก็ดีใจนำเด้อผู้ใดเฮงใส่ปีใหม่เนาะพี่น้อง เสียงน้องมนต์เลาปั่นผ้านำเด้อพี่น้องขอโทษขออภัย ตอนบ่าวเพชรอัดเสียง เพราะว่าตอนตัดกับบ่าวเพชรสิอัดเสียงนี่มันก็บ่ได้เว้าหยังแหน่เนาะพี่น้อง ก็มีแต่พากันตัดแล้วก็เว้าแล้วกล้องมันก็ตั้งอยู่ไกลก็บ่ค่อยได้ยินหยัง ได้ยินแต่เสียง อั่น แนวตัดผมหั้นล่ะ แงะแงงแงงแงงหยังข้อยก็เลย พากย์เสียงใส่เอา ไผน้อสิดวงดีถูกหวยถูกเบอร์นี่เนาะ งวดที่แล้วข้อยเบิ่งข่าวมีคนถูกห้าใบเลยเดะสามสิบล้าน งวดนี้ก็สิมีอีกอะเนาะผู้เพิ่นดวงดีเนาะ สาวมลเลาก็ซื้อของเลาล่ะพี่น้อง คนมักเล่นหวย งวดละใบสองใบ แต่ว่าก็เพิ่นก็ โดนโดนแหน่เพิ่นก็ถูกของเพิ่นอยู่เดะล่ะเที่ยละสองตัว <laughs> อืม พอเพิ่นดีใจ เที่ยเพิ่นก็เล่นหวยฮานอยหวยลาว เพิ่นก็ให้น้องเพิ่นซื้อให้ทางพู้นล่ะ น้องอ้นน้อยอ้นใหญ่เพิ่นน่ะ โทรบอกกันซื้อให้กูแหน่ เดี๋ยวกูสิเอาเงินให้สูดอกก็ว่าซั้น น้องก็ซื้อให้อยู่ฝั่งลาว อืม ที่เพิ่นก็ถูกดู๋เดะล่ะหวยฮานอย หวยฮานอย กับหวยลาว คลิปนี้ก็บ่ได้มีหยังดอกพี่น้อง ก็เมียสุดที่รักข้อยตัดผมให้ข้อย อืม ใกล้สิแล้วเดะ เสียงเครื่องซักผ้านำแหน่เด้อพี่น้อง ขอโทษขออภัย ถ้าข้อยสิปล่อยคลิปไปมันก็บ่ได้มีเสียงเว้าหยังหลายเนาะ มันก็สิเบิ่งมันก็สิเหงาเหงาเนาะพี่น้อง ข้อยก็เลยพากย์เสียงใส่นำพู้น ตอนนี้ใกล้สิแล้วเพิ่นก็แยงว่า ทางนั้นทางนี้ ให้ไปแยงเบิ่งก็ว่าไป น้องมนต์เลาย่างไปหดผักแล้วล่ะบัดนี้ ย่างไปหดผักเพิ่น ซื้อหวย เพิ่นบ่ตามเพิ่นว่า เลขห้าหนึ่งเพิ่นซื้อแต่งวดที่แล้วบ่ ต้องตามเด้อเนาะ มะเขือเพิ่นต้นนี้เนี่ย โอ้ย ตอนนี้เว้านี่ก็เหลียวเบิ่งน้องมนต์รดต้นไม้ไปนำเด้อพี่น้อง ก็เลยคิดพ้อก็เลยเว้า ขึ้นไวขนาดใดมันถูกน้ำยิ่งขึ้นมะเขือเพิ่น ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อที่เข้ามาพิมพ์นำกัน สนุกสนานดี คลิปน้องมนต์เว้าไปว่าหั้นก็เบ้ย คนเดียวนั่นล่ะ พิมพ์ซะเอาเป็นเอาตาย พี่น้องเอ้ย จักสิมาเกลียดขมอิหยังน้องมนต์กะด้อกะเดี้ยยังเข้ามาเว้าให้ลาวสารพัด ข้อยเลยว่าอย่าหัวซาเด้อแม่ ยามเจ้าอยากตอบเจ้าก็ยังตอบหั้นดอก ตอนนี้พาข้อยไปตัดผมก่อนซั้นดอก ปีใหม่แล้วครับ ทำตัวใหม่ เปลี่ยนนิสัยใหม่ เริ่มต้นใหม่ ขอให้ทุกคนสมหวังร่ำรวย เว้าแล้วเว้าอีกเนาะพี่น้อง หลังจากบ่าวเพชรอัดอัดคลิปนี้แล้วก็ อ่านแล้วล่ะพี่น้อง อันนี้เฮ็ดหยอกเมียได้ตอนนี้ เตรียมท่าน้ำมันอยู่ในหม้อนึ่งมีนะนั่นน้องมนต์มันบอกว่าไปแย่งเบิ่งบัดนี้ก็เลยเตรียมหม้อนึ่งใส่น้ำขึ้นมาแย่งมันก็ฮ้ายข้อยแล้วบัดนี้ เสียงประตูก็เติมออกเติมเข้าอยู่ประตูก็ได้ อันข้อยบ่ได้ปิดไว้แล้วลมมันพัดมัน เอาบัดนี้เพิ่นให้ข้อยเพิ่นบอกข้อยไปแยงแว่นในบาดนี้ อืมเป่าก่อนทำความสะอาดแนวตัดผมไว้ กระจกก็มีนี่อยู่มอไซค์นี่แยงอยู่มอไซค์ก็ได้ อืม แยงมึงแล้วก็โอ้งามเด้ก็ว่าไป
งามบ่พี่น้อง
ก็สิมาลาพี่น้องบัดนี้
งามมันตัวนี้แหละพี่น้องใครก็บ่ได้ตัดเนาะ บ่ได้เฮ็ดหาอาบน้ำอาบท่า
ฝีมือเพิ่นนะว่าพี่น้อง โอเคพี่น้อง